สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ใบอยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะ Friendly Hospital นะคะ Private Hospital เนาะ นี่เนาะพี่ใบส่งสามีเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ เขาไม่ให้เราอยู่นะ พี่ใบเข้าไปแล้วแล้วออกมาแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเขาจะอยู่ในนั้นประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวพยาบาลจะโทรมาบอกว่าหลังจากทำการแล้วเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะก็เลยถ่ายบรรยากาศนอกโรงพยาบาลให้ดูนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะเนาะตรงที่ส่งคนป่วยนะคะเพื่อนเราก็จะขับรถมาตรงนี้นะคะ เพื่อส่งคนป่วยนะเออจุดรับส่งคนป่วยนะคะเพื่อนนี่เนาะเขาก็ขับรถมาตรงนี้นะคะ เออนี่เนาะนี่ตรงนี้ก็จะมีจุดอ่าเป็นจุดส่งคนป่วยเนาะนี่ก็เป็นจุดรอรับส่งนี่นะเพื่อนเออพี่ปายจอดรถอยู่ไกลนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะเนาะฝนจะตกนั่นเพื่อนบรรยากาศนี้นะคะ ในเมืองตรงนี้ไม่ใช่จุดศูนย์กลางเนาะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบจะพาไปตรงที่เขาเรียกว่า post office นะคะ post office จะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเมืองบันดาเบิร์กนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกอ่าบริเวณโรงพยาบาลนิดนึงนะคะ นี่เนาะเพื่อนข้างโรงพยาบาลนะเพื่อนนี่ข้างโรงพยาบาลนะคะ นี่ชื่อโรงพยาบาลนะคะเนาะ Friendly So เอ่อ Society นะคะ Private Hospital นะคะ ตรงนี้เป็นจุด Emergency นะคะ ข้างหน้าโน้นนะคะเป็น Emergency นะคะ ช่วงฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นอันโรงพยาบาลเอกชนเนาะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าอ่าคนที่รักษา Public นะคะของอ่าอ่า Public นะคะ Public คืออะไรอ่ะอ่าของรัฐบาลนะคะของของรัฐบาลอ่ะเอออ่ารัฐบาลจะต้องส่งตัวมาที่นี่นะคะ เพื่อทำการรักษาที่นี่เนาะเพื่อนโดยไม่ได้เสียตังค์นะคะ โดยอ่าอ่าจ่ายโดยรัฐบาลจ่ายนั้นเพื่อนแต่ว่าต้องอ่านของรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลส่งตัวมานั่นเพื่อนเนาะเออ ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าคุณมาเข้าเองโดยที่รัฐบาลไม่ส่งมาคุณเสียตังค์เยอะนะคะ นี่เนาะอ่า เป็นอ่าอ่าเอกชนนะคะนอนเพื่อนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนี้นะคะอ่า parking นะคะ ตรงโน้นนะคะที่ parking อ่าสถานที่ parking ตามข้างทางนี้ก็ parking นะคะ parking spot นะคะเนาะนี่ให้ดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ Hi. Yeah, good, good. Yes. <laughs> Sorry, I just make some video. Yeah.
อ่ามืดครึ้มฝนตกนะคะ ฝนจะตก นี่เนาะออกมาข้างนอกนะคะเพื่อนให้ดูบรรยากาศ สวยๆงามๆนะคะ ตามถนนหนทางนี่นะคะเพื่อนเนาะเออ เห็นบอเห็นบอบรรยากาศก็ดีเติบอยู่เด้พี่น้องนะคะเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นเมืองใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเพื่อนแต่ไม่ใช่เมืองหลวงนะคะเพื่อนไม่ใช่เมืองหลวงนะเออ นี่เนาะให้ดูบรรยากาศ แต่วันนี้อากาศไม่ดีเท่านั้นเองนะคะเพื่อนนะคะ ฝนมันมามืดตึ๊บพายุเข้านะคะ พายุเข้าออสเตรเลียนะคะ Look is a uh, will be heavy rain. they they say the weather say the rain everywhere นะคะเพื่อนแล้วก็แถวโกโคสนะคะอ่าแถวสาวบนออสาวบนคนออซี่ไปเที่ยวนะคะ พายุเข้าหนักมากนะคะโกโคสนะคะ เออ แถวนี้ก็พายุเข้านะคะเพื่อน วันที่พี่ใบมาถึงนะน้ำท่วม ท่วมถนนแบบนี้เลยเพื่อนลงมาเนี่ย อันรองเท้าเปียกหมดเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะ นี่เนาะก็พามาให้ดูบรรยากาศดีๆนะคะ ที่นี่บันเดอร์เบิร์กนะคะเพื่อนที่เมืองบันเดอร์เบิร์กนะคะเป็นอ่า ถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ ก็เปรียบเทียบกับเป็นอ่า อ่าในในนี้นะคะในรัฐควีนสแลนด์นะคะ เมืองนี้ก็เท่ากับเป็นเมือง นครราชสีมานะคะเพื่อนเออคือใหญ่ปานกลางนะคะ ใหญ่ไม่เท่า อ่ากรุงเทพนะคะ เป็นเมืองอ่าจุดศูนย์กลางที่มี สถานที่หลายหลายอย่างมีโรงพยาบาลใหญ่มีเอ่อหมอผู้เชี่ยวชาญหมอเฉพาะทางที่สามารถ ทำการรักษาเราได้นะคะเพื่อนเนาะนี่ก็เลยให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปก่อนละเด้อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ